ไปดูซิว่า เขาจะ กินอะไรรองท้อง อะไรรองท้องนี่ครับรองท้อง อ่าอันนี้รองท้องแค่โอเคต้องเวฟใช่ไหม นาวาเอาละ ไหนพี่นาวาเลือกก่อนบีมากี่อย่างอย่างเดียวเหรอ
แม่อยากกินอันนี้นี่อันนี้แม่ชอบ
อะไรครับ อร่อยเหรอ
อร่อยแม่ชอบกิน
อ๋อ
สาหร่ายด้วย
ไหนเป็นบุกเหรอ มันเขียนว่าอบุกอ่ะ
ใช่เป็นแหล่งของโปรตีน
อ้าวก็เขาก็แต่งกินอ่ะดิทั้งนั้นนะ
เรากินแบบ
ไหน ไส้กรอกต๊อกบกกี่เคยกินเมา
เคย
กินจริงเมาอ่า อะไรอีกครับ แค่นี้ใช่ไหมโอเค ไปจ่ายตังค์ได้ โอ้แม่นี่สองอย่างเลยเหรอ
ใช่
โอ้ แน่วันนี้พาบีมมาหาหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพนครปฐมอ่าโรงพยาบาลสนามจันทร์เก่าอะให้แม่บีบอกอาการหน่อยครับทำไมถึงพาบีมมาหาหมอที่โรงพยาบาลครับเป็นไรเป็นไร
บีมเขาเลือดกำเดาไหลบ่อยครับมาหาหมอตรวจดูก็เลยรู้ว่าเขาเป็นภูมิแพ้นะครับ
อ่า เอ่อมาหาหมอหมอ
พอมาหาหมอแล้วก็เนี่ยได้ยาไป
บีม หมอส่องจมูกหมอเอาอะไรส่องจมูก
เอา เป็นเครื่องแบบส่อง
ทางจะทางจมูกดูเหรอ
แล้วก็หมอใส่กล้อง แบบว่าใช้แบบส่องอะ
อ๋อ เออ
ดู แต่ว่าดีขึ้นอ่ะพอ
หมอบอกเป็นหมอบอกเป็นภูมิแพ้
ไปหาหมอกินยาแล้วก็พ่นจมูกอ่ะสองเดือนบีมเลือดกำเดาไหลน้อยลง
ก็คิดดูดิเดือนหนึ่งบางทีไหลสี่ครั้ง
ครับ
ไหลเยอะมาก
บางทีไหลทุกอาทิตย์เลย
หมอให้ยาพ่นกับยากินใช่ไหม
ใช่อย่าเพิ่งก็อยากกินเขาบอกว่าเป็นบางทีเป็นที่สภาพแวดล้อมอะอากาศอะไรด้วยมีตัวกระตุ้นเป็นส่วนกระตุ้นให้แบบว่าคันจมูก
อืม ตอนแรกมาหาครั้งแรกไปแล้วหมอนัดสองเดือนนี่ครบสองเดือนมาครั้นี้นัดสามเดือน
จมูก ใช่ ก็
โอเค
กินยากับพ่นตัวเดิม
อ่าเดี๋ยว เติมเสบียงก่อนเดี๋ยวเราเข้ากรุงเทพกันต่อเอารถไปเช็คระยะเซเว่น
ใช่ ซื้อของลองของ
ลองท้องกันไปก่อนนะครับ